นี่เฉพาะจังหวัดเดียวนะนี่เฉพาะอำเภอเมืองนะ ผมเลยคิดว่าถึงถ้าอย่างนี้เมื่อคนมาอยู่แล้วก็ต้องแก้ทำเป็นที่อยู่ให้คน ก็แม้ว่า ออกโฉนดไม่ได้ก็เอามาทำเป็นคทช จัดที่ดิน ให้เป็นที่อยู่อาศัยเสียนี่คือทำไมต้องทำทำเป็นนโยบายเป็นเป็นอุดมการณ์ประชาธิปัตย์ข้อที่หกเรื่องพรรคจะจัดที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยให้ประชาชน การศึกษาเลยครับประชาธิปัตย์ท่านจะไปดูในอดีตถ้าท่านน้องๆเรียงไปจะได้เห็นเลยถ้าลงลึกเวลาที่มีโอกาสประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาล ในอดีตกระทรวงแรกที่ประชาธิปัตย์ขอดูเลยเนี่ย เวลาเจรจาร่วมรัฐบาลในอดีตประชาธิปัตย์จะขอดูกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก ไปดูแลกระทรวงสาธารณสุขมาตลอดพูดอย่างนี้เพื่อให้น้องๆเห็นว่านี่คือความหมายอุดมการณ์ประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์ทำอะไรกับเรื่องการศึกษาบ้าง เอาที่เราทันพอเมื่อก่อนศูนย์เด็กเล็กเนี่ยคนในคนในชนบท หรือจะเรียกคนบ้านนอกไม่มีโอกาสได้เรียนอนุบาลเลยครับศูนย์เด็กเล็กบ้างมีไหม เอายกมือสูงๆเลยเอายกมือสูงๆนี่ศูนย์เด็กเล็ก นี่คือการลดความเหลื่อมล้ำ ในเชิงนโยบายการจัดการศึกษา